ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
คนไทยเดือดค่ะ ฮือไล่เมียเจ้าหน้าที่ป่าไม้แฉส่งพิกัดลับให้ทหารเขมร ซ้ำมีรูปวางทุ่นบอมเล่นงานทหารไทยค่ะ คนไทยเดือดจัดค่ะ ฮือไล่เมียเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ศรีสะเกษค่ะ แฉส่งพิกัดลับให้ทหารเขมร ซ้ำยังมีรูปวางทุ่นบอมเล่นงานทหารไทย ใส่ร้ายคนไทยค่ะ จากกรณีที่เกิดเหตุความวุ่นวายนะอีกหนึ่งจุดค่ะ นอกจากบ้านหนองจานแล้วนั่นก็คือที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ โดยเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาค่ะ เพจกรุงเทพวันนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความระบุว่าวันนี้ หก กันยายน หกแปด ชาวบ้านรวมตัวประท้วงขับไล่ชาวเขมรที่อยู่บ้านแซไพรให้ออกจากชุมชนเนื่องจากไม่พอใจที่มีพฤติกรรมเหมือนเป็นสายส่งข่าวให้ทางกัมพูชาค่ะ พื้นที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษติดด่านชายแดนช่องสงำค่ะ
ผมจะพูดผิด มันจะไม่เป็นกลาง เอาล่ะเดี๋ยวเอาถ่ายยังครับ
ยกมือยกมือ
เอายกมือไว้ใครเห็นด้วยที่ รักไร้เขมรเอาต่างด้าวออกจากหมู่บ้าน เจ็บยังครับ
อัดวิดีโอ
อัดเลยครับอัดเลย ชาวกัมพูชาออกจากหมู่บ้านของเราเอาเอาเฉพาะหมู่บ้านเราเรามีอำนาจแค่ให้จากหมู่บ้านแต่จากประเทศไทยเราไม่มีอำนาจ
ล่าสุดวันนี้ค่ะมีรายงานเพิ่มเติมว่าที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านไซไพรนะตำบลไพรพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษค่ะทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองบ้านแซไพรค่ะได้เปิดประชุมประชาคมหมู่บ้านตามคำร้องเรียนของชาวบ้านว่าในหมู่บ้านมีหญิงชาวกัมพูชาซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วแต่พอเกิดการยิงปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยค่ะกลับทำตัวเป็นไส้ศึกค่ะเชื่อว่าเป็นผู้ที่แจ้งเบาะแสแจ้งพิกัดรวมทั้งความเคลื่อนไหวของชาวบ้านและของทหารไทยเพราะขณะที่ผู้ใหญ่บ้านประกาศห้ามถ่ายรูปรถถังปืนใหญ่ของทหารไทยระหว่างขนส่งเข้าสู่ชายแดนค่ะแต่หญิงชาวกัมพูชาคนดังกล่าวกลับตื่นนอนมาถ่ายรูปรถถังอาวุธปืนใหญ่และก็เชื่อว่ามีการส่งไปให้ทหารกัมพูชาพร้อมทั้งมีการแชร์คลิปของฝั่งกัมพูชาที่ลงโพสต์ใส่ร้ายคนไทยใส่ร้ายทหารไทยวันนี้จึงลงมติต้องการให้ขับไล่ไส้ศึกหญิงชาวกัมพูชาออกจากหมู่บ้านออกจากประเทศไทยไปแม้จะเป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้มานานก็ตามค่ะแต่หากไม่ซื่อสัตย์ก็ต้องออกไปจากไทยค่ะโดยนายสมบัติสุขงามค่ะกำนันตำบลไผ่พัฒนาที่มาร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้านแสปรายค่ะได้กล่าวว่ามีหญิงชาวกัมพูชาที่เป็นภรรยาของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เข้ามาอยู่ในพื้นที่ แล้วก็ไปแชร์โพสต์ของกัมพูชาบิดเบือนข้อเท็จจริงตามที่พี่น้องได้เข้าใจแล้ว ก็ช่วงนี้มีสถานการณ์ที่มีการสู้รบนะทำให้ประชาชนเป็นห่วงพี่น้องด้วยกันในพื้นที่ชายแดนและพี่น้องทหารที่มาปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของไทย เชื่อว่าเป็นคนแชร์พิกัดให้กัมพูชา ชาวบ้านเลยมีการรวมตัวผลักดันให้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้ออกไปจากหมู่บ้านและไม่ให้อยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะ ขณะที่นายบัญชาจันนรงค์ค่ะนายอำเภอภูสิงห์หลังจากมาร่วมประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้านก็เปิดเผยว่าวันนี้ได้มีการบูรณาการทุกภาคส่วนตรวจสอบข้อร้องเรียน กรณีชาวกัมพูชาที่เข้ามาอยู่พื้นที่ แล้วก็มีการโพสต์ข้อมูลนะฮะอันเป็นการเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงทำพี่น้องในพื้นที่เกิดความไม่พอใจค่ะ ซึ่งวันนี้พี่น้องทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทหารตำรวจนะรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องได้มาตรวจสอบข้อมูลการเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ทั้งหญิงชาวกัมพูชาและผู้ที่อ้างว่าเป็นลูกหลานที่ตามเข้ามาอยู่อาศัยด้วยค่ะ โดยจะได้นำข้อมูลรายงานให้กับผู้บังคับบัญชารวมทั้งเจ้าหน้าที่ระดับจังหวัด เพื่อนำไปพิจารณาดำเนินการ ซึ่งได้นัดหมายที่จะมาตรวจสอบพิจารณาตามกฎหมายในวันจันทร์ที่ แปด ก็คือวันนี้ค่ะ ที่อำเภอภูสิงห์ต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ ชาวบ้านที่เป็นกลุ่มผู้ที่รวบรวมหลักฐานการแชร์ภาพที่บิดเบือนความเป็นจริงในโพสต์ของชาวกัมพูชาได้นำคลิปวิดีโอมาให้ดูซึ่งเป็นภาพทหารกัมพูชากำลังวางระเบิดตามแนวชายแดน แต่หญิงชาวกัมพูชาที่ลงโพสต์มาจากกัมพูชาอธิบายเป็นภาษาเขมรว่าเป็นการวางระเบิดของทหารไทยเอง ก่อนทหารไทยไปเหยียบระเบิดเองและอีกหลายๆโพสต์ค่ะในลักษณะนี้จึงทำให้ชาวบ้านแสไปไม่พอใจค่ะ ต้องการให้หญิงกัมพูชาคนดังกล่าวออกไปจากหมู่บ้านและออกไปจากประเทศไทยค่ะ ด้านหญิงชาวกัมพูชาที่ถูกขับไล่ค่ะ ชื่อนางเขื่อนค่ะ กล่าวว่าแฟนตนก็อยู่หน้าบ้านในชุดเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่ออกไปไหนมีที่มีบ้านอยู่ที่นี่ จะไปออกทำไมนะ เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ลูกหลานตนที่เข้ามาอยู่ในไทยด้วยก็เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีพาสปอร์ตถูกต้อง ตนอยู่ที่นี่มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ตอนมาเนี่ยพาลูกมาด้วย ตอนนั้นลูกคนโตอายุ แปด ขวบ ลูกคนเล็ก แปด วัน ตอนนี้ลูกๆก็มีครอบครัว มีบัตร มีพาสปอร์ตทุกคน ซึ่งลูกโตก็ได้สามีคนไทยกันหมดแล้ว ตนยอมให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกอย่าง เพราะตนมั่นใจว่าตนไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะ เพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ